คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้วันนี้วันที่สี่สิงหาคมนะ พรุ่งนี้ก็วันที่วันนี้วันที่สี่ดิเราจะมาคำนวณเอาสูตรเก่าเล่าใหม่ สูตรที่เข้ามางวดวันที่หนึ่งสิงหาคมมาคำนวณกัน ประเภทเด่นครับ ประเภทเด่น เด่นคู่นี่เราเข้ามาสามสูตรครบเลยนะ อันดับแรกนี่เด่นร้อยสิบบนนี่สามหกเก้าเข้าสามเก้าหนึ่งนี่ร้อยสิบเลยสามกับเก้าสูตรนี้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วเมื่อเช้านี้นะครับ สูตรที่สองร้อยสิบแล้วเป็นร้อยหน่วยนะร้อยหน่วยร้อยหน่วยนี่ก็จะคำนวณเป็นคลิปนี้แหละคลิปนี้แหละร้อยหน่วยนะคำนวณได้เนี่ยหกเจ็ดหนึ่งออกสามเก้าหนึ่งหนึ่งเข้าหน่วยหลักหน่วยหน่วยบนสามดาวเลยนะ สูตรเก่าเล่าใหม่สิบสองงวดติดแล้วหนึ่งสิงหาคมเข้ามาต่อไปสิบหกสิงหาคมก็จะเป็นสี่ดาวสิบสามงวดนะอีกสูตรหนึ่งที่เราเข้ามางวดที่ผ่านมาทำผลงานดีเยี่ยมนะก็จะเป็นสิบหน่วยร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วยนี่สูตรเด่นเราเข้ามาครบสามสูตรเลยโดยเฉพาะไอ้สิบหน่วยนี่สวยงามสามดาวสิบสองงวดคำนวณกันหกเก้าสองออกสามเก้าหนึ่งนะเก้าเข้าสิบบนนะเออถ้าเป็นสิบหน่วยล่างนี่สวยงามเลยเก้าสองสองเก้านี่สามชุดที่เหลือนี่เออมันไปเป็นสองตัวบนนะแหมน่าจะเป็นหกเก้าหนึ่งนะเมื่อตรงนี้นะ <laughs> ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมันก็เข้ามานะก็เป็นสูตรเด่นที่ถูกต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะกันนี้ก็แล้วแต่โชคของนี่แหละครับ สูตรมันเข้า แต่ทำไมมันไม่เข้าสองตัวตรงเป๊ะๆอะไรไม่ได้นะครับ พวกนี้มันขึ้นอยู่กับโชควาสนาของแต่ละบุคคลนะครับ ที่จะเลือกนะมีสามตัวแล้วก็เลือกเอาอีกว่าตัวไหนอ่ะหกหรือเก้าหรือสองอีกละนะครับนะมันก็ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะก็ลองพิจารณาดูครับเป็นแนวทางดูไอ้นี้สูตรนี้พรุ่งนี้จะทำให้เอามาว่ากันสูตรอ่าร้อยหน่วยเพราะร้อยสิบคำนวณให้แล้วลงคลิปไปแล้วนะครับ ติดตามชมได้บน YouTube มาว่าร้อยสิบเดี๋ยวร้อยสิบอ้าวสามดาวเลยนะสูตรนี้ โค้งสุดท้ายร้อยร้อยหน่วยขอโทษครับโค้งสุดท้ายร้อยหน่วยบนนะสามดาวสิบสองงวดติด ใช้แค่หลักหน่วยล่างบวกสามหนึ่งสี่คงที่ หน่วยล่างนี่สามบวกสามได้หกหกเดินหน้าหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดเดินหน้าสิบมีสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งออกสามเก้าหนึ่งหนึ่งเข้าหน่วยบนนี่ที่เราเฟ้นหากัน สูตรนี้เป็นยังไงก่อนหน้านั้นเดี๋ยวไปดูให้นะมาดูตรงนี้เอาอาจจะลกลุงลังเพราะว่ามันสามดาวแล้วนะเราคำนวณแล้วคำนวณอีกซ้ำไปซ้ำมาสามงวดแล้วนะอาจจะเห็นไม่ชัดตรงนี้นะนี่ก็คือสถิติเขาเนี่ยสิบงวดถูกต้องแล้วล่ะสิบงวดนะงวดที่สิบเอ็ดเนี่ย เจ็ดแปดสองออกสองห้าแปดนี่ร้อยหน่วยเลยสองเข้าหลักร้อยแปดเข้าหลักหน่วย วันที่หนึ่งกรกฎาคม ถัดจากนั้นนะครับสิบหกกรกฎาคมก็คำนวณเป็นสองดาวแล้วทีนี้หกเจ็ดหนึ่งออกสองแปดหก หกเข้าหน่วยบน แล้วก็หน่วยบนอีกแล้วครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดหกเจ็ดหนึ่งออกสามเก้าหนึ่ง หนึ่งเข้าหน่วยบนเพราะฉะนั้นเราเน้นไปที่หน่วยบนดีกว่าไหมปักหลักหน่วยบนเลย ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เอาเราจะเดินหน้าต่อเนื่องไปในสูตรนี้นะ ภายใต้ชื่อที่ว่าโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายร้อยหน่วยบน สี่ดาว สิบสามงวด สิบหกสิงหาคมจะเป็นอย่างไรใช้หลักไหนหลักหน่วยล่าง บวกสาม หนึ่ง สี่คงที่ หน่วยล่างเลขสองบวกสามได้เลขห้า เดินหน้าหนึ่งได้เลขหก หกเดินหน้าสี่เป็นสิบใช้เลขศูนย์ รอผล ห้าหกศูนย์ เอาละห้าหกศูนย์ เรียบร้อย ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสูตรดีๆสูตรเด็ดๆสูตรที่เข้าจากงวดที่ผ่านมามีหลักฐานอ้างอิง เดินหน้าต่อเนื่องไป ก็ไม่ใช่ย่อยแล้วนะครับสองเดือนแล้วสี่ดาวสี่งวดแล้วเข้ามาสามงวดสี่งวดแล้ว นะสูตรนี้นะ ลองดู จะร้อยหรือจะหน่วยเอาไปปักหลักหลักหน่วยดีไหมไอ้ห้าหกศูนย์เนี่ย พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย